เด็กๆชั้นอนุบาล 3 ทุกคน เรามาร้องเพลงกันเถอะ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชา เราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชา เราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
หลังจากที่เราฟังเพลงไตรรงค์ธงไทยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายใบงานชิ้นที่ 1 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ จากในภาพนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าคุณครูนะคะ จะปะติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขียนให้ดูมา เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าธงไตรรงค์ เริ่มจากธอธงก่อนนะคะ หลังจากเขียนธอธงเสร็จแล้วก็งองูจากหัวลงมา เด็กๆจะดูนะคะว่าคุณครูจะเขียนเต็มบรรทัดทุกตัวเลยนะคะ พยายามเขียนให้เข้มๆนะลูก คุณครูจะได้รู้ว่า เอ๊ะ กล้ามเนื้อมือของหนูแข็งแรงหรือเปล่า คำว่าธงไตรรงค์นะคะ ซึ่งธงไตรรงค์ก็คือธงประจำชาติของประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ เด็กๆพยายามเขียนตัวเต็มบนบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนให้มีหัวทุกครั้งด้วยนะลูก คำแรกมาฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ ธงไตรรงค์ เราเขียนธงไตรรงค์เสร็จแล้ว เรามาเขียนคำต่อไปคือคำว่าประเทศไทย เริ่มจากวงกลม ลากลงข้างล่าง ไปด้านหลังขึ้นข้างบน ปอปลานะคะ ตามด้วยตัวรอเรือ สระอะค่ะ สระเอ ทอทหาร ลากให้สุดนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป สอคอศาลานะคะ สระไอไม้มลาย ทอทหาร ยอยักษ์ อ่านว่าประเทศไทยค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า Thailand Thailand ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะคะ เริ่มจากตัว T ต่อด้วยตัว H แล้วก็ตัว A นะคะ ตัว I ลากจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ ตัว L ตามด้วยตัว A ค่ะ ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ขีดตรงกลางนะคะ ตัวต่อไปตัว N ตัวสุดท้ายตัว D dog นะคะ อ่านว่า Thailand แปลว่าประเทศไทยค่ะ คุณครูจะสอนเด็กๆ ปะติดค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการที่จะทำปะติดนะคะ ก็คือเด็กๆ จะเห็นกระดาษที่คุณครูแจกให้จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดง คุณครูจะสาธิตก่อนนะคะ ให้หนูฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ก็แสดงถึงกล้ามเนื้อมือของหนูแข็งแรงหรือเปล่านะคะ ดูนะคะ ในตัวอย่างคุณครูจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เยอะๆ เก็บไว้ก่อน เทคนิคการทำก็คือให้หนูฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กไว้เยอะๆ ก่อน หลังจากที่หนูฉีกกระดาษได้เยอะเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะเริ่มทำ ไม่เอาชิ้นใหญ่นะลูก มันไม่เหมาะนะคะ หลังจากที่เราฉีกกระดาษกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มการปะติดลงไปในธงไตรรงค์ เริ่มแรกเด็กๆ ต้องทากาวนะคะ ตามตัวอย่างของคุณครูนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆ ก็หยิบกระดาษที่เด็กๆ ฉีกไว้นะคะ มาปะค่ะ พยายามที่จะติดโดยการที่ไม่ออกนอกกรอบนะคะ โดยที่ไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆ ติดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนะคะ
ไตรรงค์ ธงไทยปลิวไสว
เห็นไหมคะ คุณครูจะติดชิ้นเล็กๆ ทีละหนึ่งชิ้น โดยการที่ไม่ให้ออกนอกกรอบสีดำนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ติดทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเสร็จแล้ว เด็กๆ ก็ดูความเรียบร้อยว่าหนูติดละเอียดหรือยังนะคะ ดูนะคะว่าขอบยังเป็นสีขาวอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นก็แสดงว่าหนูทำเสร็จแล้วค่ะ